สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกันกับคุณครูอิริยาพรนิโรรัมวันนี้ค่ะเรามาฝึกวิเคราะห์ในด้านวรรณศิลป์ในเนื้อหาเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายกันค่ะบทวิเคราะห์ด้านวรรณศิลป์เรามาฝึกวิเคราะห์ด้านการสรรคำและการใช้โวหารภาพพจน์มาดูความหมายของวรรณศิลป์กันค่ะวรรณศิลป์หมายถึงศิลปะในการประพันธ์ด้านเสียงเสนาะจากการสรรคำจินตภาพจากโวหารภาพพจน์อารมณ์สะเทือนใจจาก
รสและลีลา
มาดูว่าวรรณศิลป์ในเนื้อเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายจะมีลักษณะเด่นจะมีลีลาไพเราะมากแค่ไหนไม่ว่าจะรสคำและรสความมาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะการสรรคำเสียงเสนาะ
ตัวอย่างบทประพันธ์ อุรารานร้าวแยกยลสยบ เอนพระองค์ลงทบ เท้าดิ้น เหนือคอคดซอนซบ สังเวช วายทิวาสสุดสิ้น สู่ฟ้า เสวยสวรรค์ การสรรคำมาพรรณนาเพื่อให้เห็นภาพในใจที่ชัดเจน เห็นภาพที่พระมหาอุปราชาค่อยๆสิ้นพระชนม์ เช่น ราน หมายถึง รอยปริตื้นๆ ร้าว หมายถึง รอยแตกลึก
จะเห็นได้ว่าจากคำศัพท์นี้อธิบายตอนที่พระมหาอุปราชานั้นต้องพระแสงของ้าวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เสียงเสนาะและความไพเราะจากการเลือกสรรคำที่มีศักดิ์คำสูงและแสดงให้เห็นฐานะของบุคคลในคำประพันธ์นั่นเอง
การสรรคำเพื่อส่งสัมผัสใน หนึ่ง ความไพเราะของบทประพันธ์ พิจารณาจากการส่งสัมผัสทั้งสัมผัสพยัญชนะและสระในแต่ละวรรค เช่น สองขัตติยายุรยาตยังเกยราชหอทับ ขุนคดขับช้างเทียบ ทวยหานเพียบแผ่นภู ดูมหิมาดาดาษ สะพราดพร้อมโดยขบวน องค์อดิศวรสองกษัตริย์ คอยนฤขัตพิชัย บัดเดี๋ยวไทยทฤษฎี พระศรีสารีริกบรมธาตุ ไขโอภาสโสภิต ช่วงชวลิตพ่างผล ส้มเกลี้ยงกลกุก่อง ฟ่องฟ้าฝ่ายทักษิณ ผินแวดวงตรงทัพจากตัวอย่างคำประพันธ์ประเภทร่ายที่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนลองฝึกดูว่าคำไหนบ้างที่เป็นสัมผัสพยัญชนะและคำไหนบ้างที่เป็นสัมผัสสระในแต่ละวรรคค่ะ ลองมาฝึกพร้อมๆกันเลยนะคะว่าลองสังเกตดูว่าคำไหนที่เป็นสัมผัสพยัญชนะและคำไหนที่เป็นสัมผัสสระในแต่ละวรรคแต่ลำดับแรกค่ะเรามาฝึกดูว่าคำใดที่เป็นสัมผัสพยัญชนะในแต่ละวรรคก่อนนะคะมาดูในวรรคที่หนึ่งค่ะวรรคที่หนึ่ง สองขัตติยายุรยาตมีคำไหนบ้างคะคำว่า ยายุกับคำว่าญาติค่ะ วรรคที่สองค่ะ มีไหมคะ สัมผัสพยัญชนะ ยังเกยราชหอทับ ไม่มีนะคะ วรรคที่สามค่ะ ขุนคดขับช้างเทียบ มีคำว่า ขุนคดขับ เห็นไหมคะ ต่อไปวรรคที่สี่ค่ะ ทวยหารเพียบแผ่นภู อ่าลองดูนะคะว่ามีคำไหน คำว่าเพียบแผ่นภู ต่อไปค่ะ ดูมหิมาดาดาษ มีคำว่า ดา กับคำว่า ดาดนั่นเอง วรรคต่อไปค่ะ สะพราดพร้อมโดยขบวน มีคำไหนคะ คำว่า พราดกับคำว่า พร้อมนั่นเอง วรรคต่อไปค่ะ องค์อดิศวรสองกษัตริย์ คำว่า องค์กับคำว่าอะนั่นเอง คำว่าสวนสองและคำว่า กษัตริย์ เห็นไหมคะ วรรคต่อไปค่ะ คอยณฤขัดพิชัย คำว่าคอยกับคำว่า ขัดนั่นเอง วรรคต่อไปค่ะ บัดเดี๋ยวไทยทฤษฎี ต่อไปค่ะ พระศรีสารีริกบรมธาตุ คำว่า สี กับคำว่า สา คำว่า รี กับคำว่า ริกนั่นเอง วรรคต่อไปค่ะ ไขโอภาสโสภิต อ่ะลองดูนะ มีคำไหนบ้างคะ คำว่า พาดกับคำว่า พิษนั่นเอง ต่อไปค่ะ ช่วงชาวลิตพ่างผล คำว่าช่วงกับคำว่าชาว คำว่าพ่าง และคำว่าผลนั่นเอง วรรคถัดไปค่ะ ส้มเกลี้ยงกลกุก่อง คำว่ากลกุ แล้วก็คำว่ากล่องนั่นเอง วรรคถัดไปค่ะ ฟ่องฟ้าฝ่ายทักษิณค่ะ คำว่าฟ่องฟ้าฝ่ายนะคะ และวรรคสุดท้ายค่ะ ผินแวดวงตรงทับ มีคำไหนคะ คำว่า แวดกับคำว่า วง เห็นไหมคะ นี่คือสัมผัสพยัญชนะในวรรคนั่นเอง ต่อไปค่ะ มาฝึกดูสัมผัสสระ อ่า ลองดูพร้อมกันก็ได้ค่ะ วรรคที่หนึ่ง สอง ขัตติยายุรญาต วรรคที่หนึ่งมีสัมผัสสระไหมคะ นักเรียนสังเกตนะ คำที่มีสระเหมือนกัน แต่หากว่าถ้าไม่มีตัวสะกดก็ต้องดูว่าสระเหมือนกัน แต่หากว่ามีตัวสะกดต้องดูว่าต้องอยู่ในมาตราเดียวกันและสระเหมือนกันนั่นเอง วรรคที่หนึ่งไม่มีนะคะ วรรคที่สองก็ไม่มีเช่นกัน วรรคที่สามค่ะ ไม่มีนะคะ วรรคที่สี่ไม่มีค่ะ วรรคที่ห้ามีไหมคะ ดูมหิมาดาดาษ มีคำว่ามากับคำว่าดานั่นเอง วรรคถัดไปค่ะ สะพราดพร้อมโดยขบวน วรรคนี้ไม่มีนะคะ วรรคถัดไป ไม่มีเช่นกันค่ะ วรรคถัดไปค่ะ คอยนฤขัดพิชัย ไม่มีนะคะ ถัดไปค่ะ วรรคที่เก้าค่ะ บัดเดี๋ยวไทยทฤษฎี ไม่มีนะคะ วรรคถัดไป พระศรีสารีริกบรมธาตุ วรรคนี้ก็ไม่มีเช่นกัน และวรรคถัดไปค่ะ ไขโอภาสโสภิต มีไหมคะ สัมผัสสระคำว่า โอ กับคำว่า โสนั่นเอง ถัดไปค่ะ ช่วงชวลิตพ่างผล ไม่มีเช่นกัน ถัดไปค่ะ มีไหมคะ นักเรียนลองดูนะ ส้มเกลี้ยงกลกุก่อง ไม่มีนะคะ วรรคถัดไป ฟ้องฟ้าฝ่ายทักษิณ ไม่มีเช่นกัน และวรรคสุดท้ายค่ะ ผินแวดวงตรงทับ มีคำว่า วงกับคำว่า ตรง เห็นไหมคะ ก็ขอฝากไว้นะคะ กับนักเรียนทุกทุกคนเลยนะคะ นักเรียนควรที่จะฝึกนะคะ ฝึกทักษะดูว่าเรานั้นมีความรู้ในเรื่องของการเล่นสัมผัสพยัญชนะและสระ มันก็จะทำให้เรานั้นเข้าใจเนื้อหาในบทประพันธ์ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้บทประพันธ์นั้นเนี่ยมีความไพเราะและมีความงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ต่อไปค่ะ สอง การเล่นคำ มีการเล่นคำและความหมายเพื่อให้มีความหมายเป็นอย่างไรคะ ความหมายลึกซึ้งและเกิดอารมณ์กระทบใจผู้อ่าน เช่น มีการเล่นคำว่าสาย นักเรียนน่าจะคิดได้ น่าจะจำได้ว่าในบทนี้นะคะ เป็นบทที่ผู้ประพันธ์นั้นทำให้เนื้อหาของเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้น ซึ่งหมายถึงดอกสายหยุดก็คือดอกไม้นั่นเอง และยามสายก็คืออะไรคะ เวลาสาย ซึ่งมีการเล่นคำ มีความสอดคล้องกับความหมายในเนื้อหาว่าใจที่คิดถึงไม่มีเวลาหยุด ไม่เหมือนดอกไม้ที่ยามสายก็หยุดส่งกลิ่นดังบทประพันธ์ บทประพันธ์บทนี้เนี่ยถือว่าเป็นบทที่มีลักษณะเด่นทางด้านการแต่งนิราศและถือว่าเป็นการใช้คำให้มีความหมายลึกซึ้งและเกิดอารมณ์กระทบใจผู้อ่านเป็นอย่างมาก สายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้งยามสาย นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำว่าสายหยุดก็คือดอกสายหยุดนั่นเอง แต่ในวรรคที่สองคำว่ายามสายบ่งบอกถึงเวลานั่นเอง ดอกสายหยุดเวลาสายเนี่ยกลิ่นหอมก็จางหายไป แต่ในคำว่าสายบ่หยุดเสน่หายห่างเศร้า กี่คืนกี่วันวายวางทเวศราแม่ ทวินทุกขวบค่ำเช้าหยุดได้ฉันใด จะเห็นได้ว่า ใจของพระมหาอุปราชาที่คิดถึงนางอันเป็นที่รักไม่มีเวลาที่จะหยุดเลยเห็นไหมคะไม่เหมือนดอกไม้ไม่เหมือนกลิ่นหอมของดอกสายหยุดที่ยามสายก็หยุดส่งกลิ่นหอมนั่นเองทำให้เกิดอารมณ์กระทบใจผู้อ่านและทำให้เรานั้นเห็นอกเห็นใจในความเศร้าของพระมหาอุปราชาเป็นอย่างมากค่ะต่อไปค่ะการใช้โวหารภาพพจน์ กวีเลือกใช้และเปรียบเทียบได้อย่างเหมาะสมกับเนื้อเรื่องมาดูโวหารภาพพจน์ประเภทที่หนึ่งค่ะโวหารภาพพจน์แบบอุปมาเพื่อชี้ให้เห็นความยิ่งใหญ่ของขุนศึกทั้งสองฝ่ายคำแต่ละคำแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเนื้อหาและก็ของขุนศึกทั้งสองฝ่ายดังบทประพันธ์ที่ว่างามสองสุริยราชล้ำเลอพิษนาพ่อสองสุริยะในที่นี้หมายถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระมหาอุปราชานั่นเองผู้ประพันธ์ได้เปรียบเทียบโดยใช้คำที่ทำให้นักเรียนสังเกตรู้เลยว่าจากคำนี้เนี่ยเป็นการใช้โวหารภาพพจน์แบบอุปมาคือคำว่าพ่างนั่นเองคำว่าพ่างหมายถึงเหมือนเสมือนพ่างพัชรินภัยจิตศึกสร้างเป็นการเปรียบเทียบการกระทำยุทธหัตถีของทั้งสองพระองค์ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาเหมือนกับพระอินทร์ที่สู้ศึกกับภัยจิตราสูรนั่นเองและมีการเปรียบเทียบต่ออีกว่าในบาทที่สาม รือรามเริ่มรนฤทธิ์รบราบแลรือรามในที่นี้หมายถึงพระรามสู้กับทศกัณฐ์นั่นเองคำไหนที่หมายถึงทศกัณฐ์คะคำว่าราบหมายถึงยักษ์ในที่นี้ก็หมายถึงทศกัณฐ์ซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่ในวรรณคดีในเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของขุนศึกทั้งสองฝ่ายจากโวหารภาพพจน์แบบอุปมาที่ผู้ประพันธ์ได้ยกตัวอย่างให้เราดูนั่นเองค่ะต่อไปค่ะสองโวหารภาพพจน์แบบสัทพจน์คือการเลียนเสียงธรรมชาติดังบทประพันธ์เจ้าพระยาชัยยานุภาพเจ้าพระยาปราบไตรจักรตรับตระหนักสำเนียงเสียงค้องกลองปืนศึกอึกเอิกก้องกาหนเร่งคำรนเรียกมันชันหูชูหางแล่นแปร่นแปรแลคะไขว่จากร่ายบทนี้เป็นตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสมเด็จพระเอกาทศรสฝ่าเข้าไปในวงล้อมข้าศึกด้วยความที่ช้างทรงพระที่นั่งก็คือเจ้าพระยาชัยยานุภาพ กับเจ้าพระยาปราบไตรจักรเป็นอย่างไรคะได้ยินเสียงค้องกลองและเสียงปืนของข้าศึกเมื่อได้ยินเสียงค้องกลองปืนศึกในสนามรบช้างทรงพระที่นั่งทั้งสองช้างก็ตกมันวิ่งเข้าไปในวงล้อมข้าศึกนักเรียนสังเกตจากคำว่าชันหูชูหางแล่นนักเรียนลองหลับตานึกช้าๆนะคะลองหลับตานึกและก็ฟังจากที่ครูอธิบายอ่านักเรียนหลับตาลงนะคะหลับตาลงช้าๆแล้วก็จินตนาการถึงช้างทรงพระที่นั่งทั้งสองช้าง ที่ได้ยินเสียงค้องกลองปืนศึกที่อยู่ในสนามรบที่เสียงดังสนั่นไปทั่วเลยจนทำให้ช้างทรงทั้งสองช้างเนี่ยตกมันและก็ตกใจเสียงค้องกลองศึกเนี่ยวิ่งเข้าไปเห็นไหมคะชันหูชูหางแล่นแปร่นแปร
คำว่า แปร่นแปร ในที่นี้เป็นการเลียนเสียงร้องของช้าง แสดงความงามทางวรรณศิลป์ เป็นโวหารภาพพจน์ประเภทสัทพจน์ ซึ่งสัทพจน์ก็คือการเลียนเสียงธรรมชาติ
นักเรียนน่าจะนึกภาพออกเพราะครูเคยบอกแล้วว่าคอนเซปต์ของการเรียนวรรณคดีต้องมี จินตนาการนะคะต้องมีจินตนาการตามจึงจะเข้าใจเนื้อหาแล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องได้ชัดเจนขึ้นและเสมือนว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะนี่คือการใช้โวหารภาพพจน์แบบสัทพจน์ต่อไปค่ะโวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์ก็คือการเปรียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งมาดูว่าจากบทประพันธ์นี้นุสนซึ่งหน้าน้ำนองพนาสนเฮยหนปัจฉิมทิสาท่วมไซ จะเห็นได้ว่าจากคำประพันธ์นี้เห็นไหมคะนุสนก็คือน้ำที่ไหลบ่ามาทางทิศตะวันตกก็คือกองทัพของพม่าตรงไหนคำไหนที่บ่งบอกว่าทิศตะวันตกคะปัจฉิมทิสาทิสาก็คือทิศปัจฉิมก็คือจบไปก็คือทางทิศตะวันตกนั่นเองคือทัพอริรามันหมู่นี้นาในบาทที่สามเป็นการใช้โวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์สังเกตจากคำว่าคือเห็นไหมคะบอกว่าสายน้ำที่ไหลบ่ามาทางทิศตะวันตกนั้นก็คือทัพของพม่านั่นเองสมดังลักฝันไทยทะเรศนั้นอย่าแหนงจากคำประพันธ์บทนี้ก็ยกตัวอย่างเรื่องของโวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์นั่นเองต่อไปค่ะการใช้คำให้เกิดจินตภาพของการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและชัดเจนเช่น การใช้คำที่แสดงให้เห็นภาพชัดเจนของช้างทรงที่กำลังตกมัน แล้ววิ่งเข้าไปในวงล้อมของกองทัพพม่า ดังบทประพันธ์ ช้างศึกได้กลิ่นมัน หันหัวหกตกกระมา บ่ากันเลี่ยงกันหลบ ประทบประทะอลวน สองคดชนชานเชี่ยว เรี่ยวรณรงค์เริงแรง แทงถีบ
ฉัตรตะลุมบอน
พม่ามอญตายกลาด ข้าศึกศาสตร์ปืนโทม โรมกุถันธนู ดูดั่งพันษาซ้อง ไปตกต้องตนสาร จากคำประพันธ์นี้มีคำที่แสดงให้เกิดจินตภาพการเคลื่อนไหวที่ชัดเจน แทงถีบฉัดตะลุมบอล เห็นไหมคะ แสดงให้เห็นการสู้รบของข้าศึกนั่นเอง พม่ามอญตายกลาด ก็เห็นว่ากองทัพของฝั่งทหารพม่าก็ตายเกลื่อนกลาดเยอะแยะไปหมดเลย เต็มสนามรบ ข้าศึกศาสตร์ปืนโทม ข้าศึกเนี่ยก็ยิงทั้งปืน ยิงทั้งธนู ดูดั่งพันษาซอง พันษาซองในที่นี้ก็คือเหมือนกับฝนที่ตกนั่นเอง เห็นไหมคะ นักเรียนต้องจินตนาการตามว่าการที่เรายิงธนู คือยิงโดยที่แบบสู้รบกันแสดงให้เห็นเหมือนกับฝนที่กำลังตกนั่นเอง ไปตกต้องตนสาร เห็นไหมคะ ก็ไม่ถูกทหารและก็ไม่ถูกช้างหรือไม่ต้องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและไม่ต้องสมเด็จพระเอกาทศรสนั่นเอง คำว่าต้องในที่นี้หมายถึงถูกนั่นเอง เห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตจากคำ หากคำไหนที่แสดงให้เห็นการเคลื่อนไหวและจินตภาพที่ชัดเจน นักเรียนสังเกตจากคำนะคะ เป็นคำกริยาอาการที่ชัดเจนว่า กำลังทำอะไรนั่นเอง เห็นไหมคะ นักเรียนจะเข้าใจในคำประพันธ์ได้ง่ายขึ้น ต่อไปค่ะ การใช้ถ้อยคำสร้างอารมณ์และความรู้สึก เช่น การใช้ถ้อยคำที่ให้เกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ เจ็บปวด เป็นทุกข์ และโศกเศร้า ใช้ถ้อยคำให้เกิดความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ โดยการนำธรรมชาติเชื่อมโยงกับความรู้สึกของพระมหาอุปราชาโดยการเปรียบเทียบโดยนำชื่อดอกไม้ต้นไม้มาเป็นสื่อในการพรรณนา ความรักและความอาลัย นักเรียนจะเห็นบทประพันธ์นี้บ่อยๆ ซึ่งครูอธิบายไปแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นการเลือกคำมาสร้างอารมณ์ความรู้สึกของตัวละคร อย่างเช่นคำว่าต้นสลัดใดมาเปรียบเทียบกับอะไรคะ คำว่าสลัดที่ต้องจากน้องมา พี่ต้องสลัดจากน้อง พี่ต้องจากน้องมา เพียงเพื่อต้องมาทำอะไรคะ ต้องสู้รบกับข้าศึกนั่นเอง และสละล่ะ สละก็เป็นชื่อของต้นไม้ ชื่อของผลไม้ ผลสามารถทานได้ นะคะมีรสเปรี้ยวหวานสละแรกเป็นชื่อผลไม้สละที่สองล่ะเหมือนพี่ต้องจากน้องมาเหมือนกับชื่อของต้นไม้นั่นเองนึกระกำนามไม้แม่นแม้นสวงเรียมระกำเป็นอย่างไรคะระกำก็คืออารมณ์ความรู้สึกเป็นทุกข์ของตัวละครก็คือความเป็นทุกข์ของพระมหาอุปราชานั่นเองค่ะสองใช้ถ้อยคำให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจ
โคลงสี่สุภาพบทนี้พรรณนาภาพการสิ้นพระชนม์ของพระมหาอุปราชา หลังจากต้องพระแสงของ้าวที่พระอุระ พระวรกายของพระองค์ก็ค่อยๆโน้มลงทีละน้อย จนซบลงเหนือคอช้าง ดังบทประพันธ์ อุรารานร้าวแยกยนสยบ เอนพระองค์ลงทบ เท้าดิ้น เหนือคอคดซอนซบ สังเวช วายชีวาสสุดสิ้น สู่ฟ้า เสวยสวรรค์ นักเรียนจะเห็นจากบทประพันธ์นี้ พูดถึงอารมณ์สะเทือนใจในเรื่องของความโศกเศร้า ซึ่งใช้รสลีลา สันลาปังคพิสัย
ถ้อยคำที่ทำให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจซึ่งพูดถึงภาพการสิ้นพระชนม์ของพระมหาอุปราชานั่นเองค่ะต่อไปค่ะการใช้ถ้อยคำแสดงความโศกเศร้าของพระมหาอุปราชา ซึ่งในข้อนี้การใช้ถ้อยคำแสดงความโศกเศร้าเป็นตอนที่พระมหาอุปราชานั้นไปได้ประสบพบเหตุลางร้ายเดินทางมาถึงพนมทวนในเวลาเย็นแล้วก็พบเหตุการณ์อะไรลมเวรัมพาทำให้ฉัตรที่อยู่บนหลังช้างเนี่ยหักลงก็ถือว่าเป็นลางร้ายและยิ่งทำให้พระองค์นั้นต้องเป็นอย่างไรคะโศกเศร้าและรำพึงถึงพระราชบิดานั่นเอง
ในวรรคสงครามครานี้หนักใจเจ็บใจนา หมายความว่า หนักใจมากจนรู้สึกเจ็บในใจ คือ กลัวจนหนักใจ เจ็บใจ ต่อไปในวรรค เรียมเร่งแหนงหนาวเหน็บ อกโอ้ หมายความว่า เหน็บหนาวในใจเพราะกลัวตาย และในวรรค โลกตายรึใครเก็บผีฝากพระเอย ผีจักเท้งที่โพล้ที่เพลใครเผา หมายความว่า ถ้าไปตายในสนามรบ ไกลบ้าน ใครจะทำศพให้
เป็นอย่างไรบ้างคะในการฝึกวิเคราะห์วรรณศิลป์ศิลปะในการประพันธ์ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นคำไม่ว่าจะเป็นการสั่นคำไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้โวหารภาพพจน์ในรูปแบบต่างๆของผู้ประพันธ์ได้แสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกแสดงถึงความมีชีวิตชีวาในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะและสุดท้ายขอฝากกิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนเขียนวิเคราะห์คุณค่า ของเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายในด้านวรรณศิลป์นะคะที่นักเรียนได้เรียนไปในวันนี้ว่ามีอะไรบ้างได้แยกย่อยอะไรบ้างเพราะฉะนั้นวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะนักเรียนคงจะเรียนรู้ความหมายในเนื้อหาต่างๆมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายเป็นอย่างไรไม่ว่าคำศัพท์จะเป็นอย่างไรไม่ว่าลักษณะตัวละครจะเป็นอย่างไรคงจะทำให้นักเรียนนั้นเข้าใจและรักในวรรณคดีไทยมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน